It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
เอาล่ะกลับมาทำงานต่อ กลับมาแล้ว โอเคตอนนี้เอิ่มจะมาเอ่อตรวจวัคซีนคนไข้นะคะแต่ว่าทำไมโรงพยาบาลมันดูร้างจังเลยฮะเฮ้ยมาผิดโรงพยาบาล โอ้ยอ้าว ใครคะ โอ้ คนไข้เหรอคะมายัง ไหนคนไข้ไหนไหนคนไข้ไหนคนไข้อ่ะโอ้โหพ่อค้าขายเนื้อนั่นเองอะมาดิค่ะพ่อค้าขายเนื้อมาเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วมาฉีดวัคไส้เร็วแล้วเออ วักควักไส้ วัคซีนกันนะคะมาฉีดวัคซีนแล้ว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  ฉันน่าจะปิดมันก่อนนะไม่น่าปิดใส่หน้ามันเลยอะ ฉันเห็นคน เงา มันคือเงา เงาวิปริตมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้ รู้สึกผ่อนขาลงเล็กน้อยเพราะว่าฉันได้นั่งสักทีในตอนนี้ยืนเฝ้าคนไข้มาจนขาเป็นตะคริว เออขอบคุณนะพี่ที่ฉันได้นั่งเนี่ย รู้สึกดีมากเลย เออดีแล้ว เอ้าดีเหรออ๋อขอบคุณนะคะพี่เออแต่ว่าทำไมต้องล็อกกันด้วย เอาล่ะ มาช่วยฉันหน่อยฉันไม่อยากนั่งแล้วฉันอยากฉีดวัคซีนโอ้เขามาแล้ว เอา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 พี่ลอยเอาพี่ลอยพี่ลอย อ้าพี่ลอยอ้า พี่อ้า พี่ลอยอุ้ย อ้า ว้ายโอ้ยโอ้ยเกือบอีกแล้วอ่ะ เขาตามฉันเขาไม่ตามอีนั่นเลยอ่ะ อ้าช่วยด้วยค่ะ ช่วยช่วยช่วย ฉีดฉีดฉีดเข้าอาฉีดอา กุมาร กุมารนี่นา มาพี่ จะทำอะไรก็ทำไปยังไหนคนไข้ห้องวี ไหนคนไข้ก็ไม่มีให้ฉีดแล้วขอฉีดตัวเองดีกว่าอุ๊ย โอ้พี่หาเก้าอี้ให้หนูนั่งเหรอคะอุ๊ยขอบคุณมากนะคะกำลังเป็นเหน็บชาอยู่พอดีเลยอ่ะเงินนไหนอ่าร้านเสริมสวยอ่า อ่ารู้สึกดีขึ้น อยู่ไกลๆกันทั้งนั้นเลย โอ้วิ่งมาคิดว่าจะทันเหรอแก วิ่งไปนู่นเลย โอ้ มาช่วยฉันหน่อย เขาไม่ทันแล้วล่ะฉันต้องไปเสริมสวยบนสวรรค์แล้วล่ะเอาล่ะไปฉีดวัคซีนค่ะ ฉีดวัคซีนค่ะก็ได้มาแล้วค่ะ ว้าวทำไมรู้สึกแปลกๆว้าว ฉันต้องไปฉีดคนไข้ในนรกเหรอตาวิเศษ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เอาล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแกแอบไม่เนียนเลยหูลาก่อนนะลาก่อนนะ อะจุ่มปะ อาจารย์โอ้โหปิดผิดเวลาแล้วค่ะพี่ เอาล่ะโอ้เอาล่ะ ปั่นอยู่ปั่นอยู่ <laughs> เอ่ม เอ่อ อะไรนะ อ้าวโอ้ ลืมอีกแล้ว ชอบ โคลาก่อนนะ เอาล่ะ ในเมื่อเอา ต้องมุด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 โอ้โห สองสามเออ มันปักลูกเทพเอาไว้อะครับ แล้วเหรอดิฉันไปช่วยแกแล้วกันนะ ค่อยๆแอบค่อยๆแอบ เอาละนะ ช่วยผมด้วยครับผมต้องการความช่วยเหลือ โอ้ไม่มีไม่มาไม่มาไม่มา เอาล่ะวิ่งจุกจิกจุกจิกจุกจักจิกจุกอ้าวโอ้อ้าวโอ้โอ้ป่าไม่โดนป่าไปดู อ้าวมันโดนอีกแล้ว ขอฮิวตัวเองกับมันไม่ตามมา แอบอือ เออ ปั่นไฟไปนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอไปปั่นไฟมือสวรรค์ก่อนอย่าเพิ่งแกอย่าเพิ่งไปสวรรค์มาช่วยฉันก่อน เหลือตั้งสองเครื่องไม่รู้จะปั่นอะไรนะเนี่ย เอาล่ะจะช่วยแกนะรอแป๊บ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะ เออเออติดบั๊กเลย ไอ้อุ้ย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 อู้ไม่โดนอู้มันตีไม่โดนอ่ะ <laughs> นักสำรวจยังรอดอยู่ เอาล่ะเดี๋ยวเวลา ไปปั่นไฟไปปั่นไฟไปปั่นไฟแล้วไปเร็วๆ อู้เจอคือข้างหน้าที่ฉันเพิ่งปั่นไปนิดเดียวแต่มันมาเจอฉันคนแรกเอาละปั่น ปั่นเหมือนกัน ฉันว่าฉันเริ่มชอบสติกเกอร์แล้วล่ะฉันแปะเต็มตัวเลยเนี่ยเห็นไหม ปั่นนะคะอืมสองห้าเจ็ดสี่ ผมขอไปก่อนนะครับ ลาก่อย เออลาขาดแหละ ลาขาดครับ โอ้ ได้เวลาเสริมสวยอู้ไปเรียบร้อยโอ้บังไฟพญานาค เอาละ อืมสองสองอืมอืม อู้อู้ฉันเลิกปั่นแล้วว่าฉันปั่นเสร็จไปเครื่องหนึ่ง เอาละนะ ได้เวลา ขึ้น โอเคอู้ฉันตายที่นี้อ้าช่วยด้วยวายช่วยด้วยค่ะจูเก่งนะคะจูเก่งอุ้ยว้าวว้าว ว้าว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  ว้าวว้าวอุ้ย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 ปั่นอย่างนี้เลยปั่นอย่างนี้เลยปั่นเออเสร็จแล้ว บัด หายดีไหมโอ้ปั่นเสร็จแล้วสุขภาพร่างกายแข็งดีไม่มีใครดิฉันฉีดวัคซีนเลย มันไม่เห็น เอาล่ะช่วยด้วยจูเก่งจูเก่ง ด้วย <laughs> วิ่ง วิ่งค่ะ อุ้ยตีไม่โดนอีกแล้ว วิ่ง วิ่ง อ้าว ทีเดียวมันจอดเลย ฉันขอโทษนะฉันขอไปเปิดฝั่งนู้นก่อน เออ ไปเลย ไปเลยลาขาดแหละ โอ้ รู้สึกสบายขายิ่งขึ้น <laughs> กุมารมัน ลูกเทพมัน เอาล่ะ ฉันกำลังจะไปเปิดประตูนั่นแล้ว ฉันอยากเปิดประตู เก็บตังก่อน เก็บตังเปิดประตูเสร็จเปิดประตู เดี๋ยวได้เปิดประตูเสร็จจะออกไปซื้อไอติม เอารถอะไรดีนะ อย่าเพิ่งคิดรถมาช่วยฉันก่อน ไม่ช่วย โอ้ไม่ช่วยเหรอ ก็ได้ เอาล่ะ เปิดประตูเร็วๆ นี่นับตังค์อะไรเนี่ย นับตังค์มีกี่บาทแล้วนะ โอ้ มีสามบาทซื้อไอติมอะไรได้เนี่ยอ้ายกุมาร ซื้อไอติม อะไรนะ มาไม่ทัน วาย แบลแด